เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะอยู่กับผม PMindjang แล้วก็ช่อง PMindjang กันอีกเช่นเคยครับกับเกม 7 Days to Die กันอีกครั้งนะฮะแล้วก็คนสำคัญของเราครับกลับมาแล้วนะครับใน part นี้นะครับนั่นคือ
<chuckles>
<laughs> ยังเงียบอยู่
เย้
ฮะเดี๋ยวก่อนนะทะลุเลยเหรอ
เออข้าม
<laughs> กระโดดข้ามเลยทีเดียว
เอ้ยรถคันนี้นี่ผมเคยซื้อไว้ก็ใช้ยังคุ้มเลยเนาะ
ถูกคุ้มมากแต่ว่าพี่กะว่าจะ craft รถใหม่แล้วเพราะว่าพี่ได้ นี้แล้วเขาเรียกว่าเบ้าหลอมพี่สามารถ craft steel ได้แล้ว
เจเคเอาเรื่อง
แต่ คือ
ปลดล็อกด้วย
เชื่อไหมว่าพี่ อะยังไม่ได้ปลดล็อกอยู่อ๋อพี่เผลอทำรถตกล่องนี่หว่าแล้วก็เก็บขึ้นมาพอใส่ก็ไม่ได้ปลดล็อก
<chuckles> อ่ะ
อ่าฮะ คือ พี่หาหนังสืออ่านทำเบ้าหลอมนะเก็บโคตรนานน่ะ พอเก็บครบหมดปุ๊บเปิดกล่องเจอเบ้าหลอมบ้า
<chuckles>
บ้าที่สุด
มันเป็นอย่างนี้แหละพี่ผมเข้าใจ <chuckles>
ใครมันทำอย่างนี้นะ ให้ตายสิเอาละครับวันนี้เดี๋ยวเราจะเล่นแบบง่ายๆชิวๆกันนะครับเพราะว่า คุณผิงไม่ได้มีเวลามากนักนะฮะเพราะฉะนั้นกะว่าจะรับ quest ระหว่างทางนะระหว่างทางคิดว่านะครับเอาแบบชิวๆง่ายๆอันไหนดีวะเนี่ย
มันจะชิลจริงไหม <chuckles> มันจะชิลจริงไหม
ชิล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 จริง แจ้งข่าวท่านผู้ชมด้วยนะครับผมเราปรับความยากสุดแล้วนะครับเป็น Insane นะฮะXP ก็จัดไปเลย 300% นะครับจะได้เต็มเร็วๆนะครับได้ skill เร็วๆนะฮะ <laughs> แล้วก็จำนวนซอมบี้ในคืนแดงเนี่ยผมปรับให้เป็น16ตัวนะฮะ
พอคนมันน้อยอ่ะแบบว่า
ใช่
มันก็ spawn ทีละนิดทีละนิดทีละหน่อยไง
ถูก แม่นแล้ว ว่าผมอยู่คนเดียวด้วยนะคุณผิงไม่ค่อยได้เข้ามาเท่าไหร่นะครับ
ใช
นะฮะ
่
แต่ถ้าคุณผิงอยู่ก็32ตัวครับ <laughs> ยับยับ
ก็จะคูณสองเข้าไปไงใช่
แม่นแล้วยับยับครับยับยับต้องบอกอย่างนี้เลยนะฮะ ชิลมาก quest tier หนึ่ง
ร้านเสื้อผ้าปะเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ร้านเสื้อผ้าไม่ใช่ร้านเสื้อผ้าร้านอิเล็กทรอนิกส์
อ๋อร้านอิเล็กทรอนิกส์ เอจีเอามา
เอ้าอยู่ฝั่งซ้ายมือนี่เลย
ยังไงผมเป็นเจ้าของเหรอ quest ไม่ใช่ดีวะ
ไม่พี่เป็นเจ้าของอ่ะฮะเอากระสุนไปก่อนมากระสุนกระสุนกระสุน
เปิดเลย <chuckles> ไม่ผมมี
เอามีอยู่ใช่ป่ะเอาโอเคโอเคโอเค
ถือไว้นั่นแหละ มี
โอ้พี่รับภารกิจแล้วเด้อ
เลย นี่นะนี่นะ
ยังโหด ยังโหด quest tier หนึ่ง
เอาอะ
ไล่เคลียร์ไล่เคลียร์ เก็บให้หมดไม่ให้เหลือ
นี่
เหมือนจะเหลืออยู่ข้างบนนะซอม
เฮ้ย easy ว่ะพี่
ใช่ quest นี้ easy สุดละ
เราไปทำ quest ชิวๆบ้างมันก็ดีเหมือนกันนะ
แม่น
หนังสือ ทำไมมันยิงเป็น burst shot กันวะ
ไม่อะพี่ยิงกลก็ได้แต่ว่ามันจะสายเกิน
อ๋อ ก็ว่าอยู่
Burst shot แบบ manual ไง burst เองจัดการเอ้า
<chuckles>
พาผู้หญิงขึ้นมาด้วยเหรอเนี่ย
ซอมบี้ ซอมบี้ขึ้นบันได
<laughs> น่ารักจัด
เกมนี้ตลกอย่างนะซอมบี้บ้ามันขึ้นบันไดได้ <chuckles> โคตรตลกอ่ะ
<laughs> มันเอาแบบว่าให้เราหนีไม่พ้นไง
อะไรกันครับเนี่ย
ห้ามหนี ห้ามหนีเลยเด็ดขาด อ้อแจ้งข่าวอีกอย่างหนึ่งนะครับผมได้ทำการเพิ่ม mod นะครับผม9มมแพ็คนะครับ9มมแพ็คทำให้รูปแบบกระสุน9มมเปลี่ยนไปแล้วนะครับแล้วปืน9มมของเราเนี่ยก็จะมีเพิ่มขึ้นด้วยนะครับก็อาทิเช่นกระบอกนี้เป็นต้นเดี๋ยวกลับไป craft ดีกว่าที่บ้านเอามาลองใช้ดูนะครับว่าเรื่องของเรื่องนี้ผมต้องพาคุณผิงไปดูบ้านให้ได้ครับบ้านเรานี้คือสุดยอดนะ
<chuckles>
นี่เหรอ
ผมยังไม่ดู spoil เลย
ยังไม่ได้ดูคลิปพี่ใช่ไหมสร้างบ้านอย่าเพิ่งดูบ้านเลยทีเดียว
คือก็แบบเขาบอกกดดูปุ๊บก็กดออกเลยเพราะว่าไม่อยากเห็นอยากดูเองไงอะไรอย่างนี้
เดี๋ยว
แล้วแบบมันจะได้แบบตื่นเต้นไง
แม่นแล้วได้เห็นบ้านนี้น้องผิงต้องตะลึงงึงงันผมว่าไอ้ปืนหายากๆอ่ะต้องมาทำ quest ฮักว่ะเพราะฮักมันเป็นคนขายปืนใช่ป่ะ
Does this look like a lounge to you?
ใช่ไหม
ใช่
มันต้องมีปืนแบบโหดๆดิเนี่ยดูดิ
นี่นะ
มันแจกพวกกระสุน
So I suppose you want to be paid.
เยอะ กับระเบิดอ่ะมา
S UMP อ่ะปืนอ้ำ
ปืนอ้ำผมรับ quest ของคุณอุ้ย Infected เหรอเอา Infected เอา
Interested in a good look? I think you're gonna.
มีปืนอะไรขายบ้างครับคุณผิงครับโหด
ก็มีอยู่นะแต่ว่าไม่ค่อยเท่าไหร่
ๆยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ อุ้ยนี่ปืนใหม่ครับ mod ใหม่ที่เราได้มาอุ้ย T3 เลยเหรอครับอุ้ย T4 เดี๋ยวก่อนอ๋อเป็นปืน shotgun ใช่ไหม เฮ้ยปืน shotgun ใช่ป่ะ
เย็บ ไหนปืนอะไร
T4 อ่ะระดับ 2
I only do business with real customers.
ชื่อปืน
อะไรสักอย่าง HHVV อะไรสักอย่างนี่แหละ มันเลี่ยงลิขิต
ใกล้ถึงบ้านหรือยังเนี่ยยังไม่หว่า <chuckles> อีกไกล
ยังอีกไกลอีกไกลอีก2 กิโลเมตร
โอ้พี่ขับช้าจังเลย <chuckles>
พี่ โอ้ยโอ้ย พี่มาแวะหา
เร็วๆหน่อยดิ
พี่ใจเย็นใจเย็นฮะ
โอ้เดี๋ยวไม่จ่ายตังค์เลยค่าแก๊ป
เดี๋ยวพี่ลดให้ครึ่งหนึ่งเลยครับ
<chuckles>
นี่มาหานี่ก่อน
แก๊ปขับรถช้า
มาหา trader คนนี้ก่อนอึซึบ มีอะไรดีๆขายบ้าง
ผมวิ่งช้าติดสถานะพันผ้าพันแผลอยู่
เอา มีอะไรเจ๋งๆบ้างไหม
ไม่เป็นไรอีกสองทีมจะหมดแล้วแต่ว่า
ไวจัง sniper ผมเอาละ ผมต้องซื้อว่ะไม่ได้
มีอะไรขายบ้าง
All right, now that we're done doing business, get out of my store.
หนังสือ sniper พี่อ่านแล้วนะ
เอาไปเลย
แย่งแล้วจังหวะนี้
ไอ้กาย
แค่นี้แหละ ของน้องผิงต้องไปหาหนังสือที่บ้าน จอดเป็นไงบ้างบ้านพี่
เยสที่
โคตร
มันเสาอะไรสักอย่าง
มันคือเสามงคล
<chuckles>
<laughs>
อ๋อ รับมือกับการเป็นคนรวยไม่ถูกเลยตอนนี้
ไม่รู้ว่าคนรวยเขาต้องทำกันยังไงอ่ะ
<chuckles>
พี่ไล่เก็บซอมก่อน
พี่ของแน่นมากเลยเอาเวลาไหนไปฟาร์มถามจริง
หลาย part แล้วโอ้น้องไม่ได้มาเล่นนานอ่ะคือแบบ อุ้ยได้ของด้วยขอบคุณครับ หนังสือไล่ดูไล่อ่านเลยเด้อมงหมวกเกาะเกิดอะไรใช้ได้หมดเลย
เยสหนังสือ นี่อ่านแม่งทุกเล่มเลย
เดี๋ยว
<laughs> ต้องการความรู้ <laughs>
ยัดใส่หัวสมองให้หมด
อ่านไอ้ อ่านอ่าน
คลังความรู้เลยนะเขาบอก
ไอ้อ่านให้หมดเลยไอ้น้องเดี๋ยวเต็มแล้ววะ
เดี๋ยวพี่ไป ฮะเต็มแล้วเต็มก็เอาเก็บไว้ที่เดิม
ไอ้อ่านเลย
ประดับ เพราะพี่ชอบสะสมหนังสือ อันไหนยังไม่เต็มก็อ่านอันไหนเต็มแล้วก็ สะสมต่อไป รีของแล้วมีอะไรน่าสนใจบ้างครับมันเป็นโครงรถถังนะแล้วก็มีรถจิ๊บด้วย มีกับดักไฟฟ้า
ผมเป็น
ฮะ
ผมเป็น genius man แล้วตอนนี้
จีเนียสแมนแล้วเหรอ
มีคนมีความรู้
สุดๆปืนไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับมี T4 ว่ะของปืนช็อตกันน่ะแล้วปืนนั้นมันปืนอะไรวะ
ทำไมไอ้กล่องนี้มันล็อกอะกล่องใครเนี่ยกล่องตรงกลางนี่กล่องพี่เหรอ
กล่องโซนฝั่งแง้มๆกล่องพี่ ล็อกเอาไว้อยู่ โบ๊ะบะปาจิงโกะ
ที่มันอยู่บนหัวตรงกลางอะนะพี่ล็อกไปทำไม
อ๋อมันมีอยู่อันนึง ที่มันพี่เผลอล็อกทิ้งไว้มันเป็นกล่องใส่สีพี่ดันไปล็อกไว้เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ใช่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 ผม กล่องใส่อะไรนะ
สี <laughs> สี
<laughs>
ผมรับจ็อบอะไรอยู่เนี่ย อินเฟกเคลียร์กันแล้วกัน
สีเหรอ
มาเดี๋ยวพี่พาไปทำภารกิจหนึ่ง เดินดูได้นะครับมี5ชั้นนะครับผมชั้น2ห้องนู้นห้องน้องนะครับผมอันไหนมันล็อกเอ้ยนี่มันล็อกนี่หว่า
ผมขอนอนผมขอนอนตรงนี้
อันล็อกนะฮะ ได้เลยครับได้หมดเลยครับมีห้องหนึ่งห้องนะครับว่าง อันนี้ห้องพี่เอง
นี่ผมนอนตรงนี้พี่
ไหนฮะอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
พี่ลง
อยู่ชั้นบนอีกเหรอ
พี่ออกมาดิ
ไหนครับ
เนี่ยที่นอนผมพี่พี่หันหลังมา
เดี๋ยว
<laughs>
<laughs> นอนตรงนี้เลยเหรอ
แต่ผมงอยเหงามากเลยนอนในตรงนี้
ใกล้กับกรงเลยเหรอ <laughs>
ใช่ ถ้าที่ได้ล้อมรอบเป็นสี่เหลี่ยมนี่เป็นหมาเลยเนี่ย
รอคนเอากับข้าวมาให้เอ้ย
แต่เราคนเอากับข้าวมาให้รู้สึกน่าสงสารมากเลยเป็น homeless
สุดๆ homeless เลยนะ
ใช่โฮมอ้อ แต่โอ้
ใจเย็นครับใจเย็น ตกลงมานี่เจ็บนะฮะ
เกือบขาหักกันไปละ
ผมคาบกระบอกนี้ก่อนผมอยากเอามาใช้ ปืนพก
เฮ้ยผมเข้ามา ผมล้วนบ้านพี่แล้วตอนนี้
ลวนเลไปหมด มาปืนใหม่ต้องมาลองครับวันนี้ ไอตัวที่เก็บเสียงนะครับของ mod ตัว 9 มม แพ็คนะครับมันจะต้องใช้ นี่ก่อนเปลี่ยนก่อนนะครับเปลี่ยนให้เป็น IZY ก่อนนะฮะมันถึงจะสามารถ
SY
IZY ถึงสามารถใส่เข้าไปได้
อย่างลืม SY
นะครับ ZZZY มันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะชื่อ mod เขาใช่มันจะเป็นชื่อ mod เขาแม่นแล้วแม่นแล้วโมดี้
อ๋อ
ไหนดูสิ นี่โอ้โหปืนพก อุ้ยดีดีดีไวไปเลย
อือฮึ
ตัวเล็งมันก็นิดเดียว ไม่ได้หนักหนาอะไร
ผมมีลูกซอง ผมมีดิ
อุ้ยเสียงก็ดีด้วยนะ
shotgun อือ
อุ้ย เฮ้ยเสียงมันดีด้วยนะท่านผู้ชม รถเราไปไหนแล้วครับเนี่ย
อยู่ในโรงเก็บรถ
<laughs> ครับผม เต็มตัวนะ
อ่ะ เราต้องเข้าตรงนี้ใช่ไหมไปเปิด
ใช่ ไป เปิดเลย
Let's go
ฮึบ
มา
ลุย โอ้โคตรกาก
เออ
damage โคตรกากมาก
พี่ต้องอย่าลืมว่ามันคือปืนพก นี่แน่ เอาไหมวะเอาไหมอ่ะฮะ
ปาด คุณผิงเขาโหดกว่าเราเยอะว่ะ
เอ้ย
แล้ว
ปืนผมทำมาไว้สำหรับอนาคต <laughs> นี่แน่
กากอย่างต่ำตม
เออ
แล้วดู shotgun คุณผิง
ของนัดเท่านั้น
โคตร
<laughs>
โคตรสุด
นี่แน่ นี่แน่
อุ้ย
โอ้ย
แล้วลั่นไกลแบบว่าติดต่อกันไม่ได้ด้วยนะ
กดได้ เลย ข้างบนไป Let's go
ขาแพงมาก
ไม่ถูกใช่ไหม
ไม่ถูกเลย ผมแอบตามหลังเข้าไปดีกว่า
นี่แน่
มันจะโหดไปถึงไหนวะเนี่ยคนคนนี้
<laughs>
โอ้โห
จบแล้ว
เปิดเลยฮะ
ว้าว
โอ้แจมโอ้โหหมวก
เนี่ยปืน
น้องผิงได้หมวกทหารเนี่ยนะ
ใช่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 
ดุสุดเลยว่ะ
ฮะเวลหกใช่ไหมผมเห็นแล้วเมื่อกี้
แม่นเลเวล6
อุ้ยหอกเวลหกว่ะ
ได้อะไรบ้าง เฮ้ย หัก
เรื่องจัด
ยังไม่หักครับหอกยังไม่หัก
ใจหักแล้ว
ใกล้หักแล้ว
ไป
เก็บไปกลับ
โอ้โห เอ้ยทำไม easy อย่างงี้วะพี่
สไล easy
มียากกว่านี้ไหม
สงสัยว่าต้องเป็น tier 3 tier 4ที่เป็นแบบว่า เคลียร์ซอมบี้นรกแล้วดิ
จัดไป
โอ้โห Assault Rifle เอามาทำไมเนี่ยหนู
รู้จักคำว่าลูกปลายไหมพี่
โอ้โหลูกอ๋อ
<laughs>
เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย
เอ้ยผมได้ปืนพกมาว่ะ
Military Boot
มันเป็นปืนของรัสเซียที่เอ๊ะหรือเปล่าวะหรือว่าใช้9 มม
9 มมครับเป็นปืนที่พี่ขา
อ้าวเหรอ
ดูดิท่านผู้ชมผมเพิ่งขาไปอ่ะแล้วน้องผิงได้คืออะไรวะเนี่ย
<chuckles> ดวงดี
แต่ โอ้โหแต่ damage มันน้อยกว่านะแต่ไม่เกี่ยวกับ damage เกี่ยวตรงที่มันได้อ่ะแล้วผมก็เสีย
ใช่
ทรัพยากรในการสร้างมันไปแล้วอ่ะ มันไส้มันไส้มันไส้ยิงแม่ง มันไส้ที่สุดในโลก มันคือปืนที่พี่ใช้อยู่นี่แหละ
<chuckles>
เนี่ยกระบอกเนี้ยอัตราการยิงโคตรต่ำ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 มากเลย ใส่กระสุนได้12นัดนะ12นัดนี่คือใส่ตัวเสริม magazine เข้าไปแล้วนะ ว้าดลองดูไหมลองดูไหม
อืม อืมไม่เป็นไรพี่
อันนี้คือปืนที่พี่ใช้อยู่
ผมไม่ได้ main ปืนพกอยู่แล้ว
เอาไม่ได้เมนปืนพกแล้วถ้าเกิดเป็นปกติใส่ได้กี่นัด8นัดโอ้โห เพิ่มมาอีก4นัด ป้องกันตัวเองได้นิดเดียว โอ้ my god โอเคนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะเดี๋ยวคุณพิงติดธุระไปธุระต่อนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวพาเข้า tier 6เลยดีกว่าครับคือคุณผิงพร้อมแล้วแหละ tier 10เลยดีกว่าอย่างนี้ <laughs> ดู
<laughs>
ทรงแล้วพร้อมสุดๆ โอเคฮะก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาด้วยนะครับใครชื่นชอบกดไลค์เป็นกำลังใจกันเยอะเลยนะครับใครอยากจะสนับสนุนสามารถสมัครสมาชิกหรือว่าจะ Super Thanks ก็ได้นะฮะเอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปแล้ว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 